สวัสดีค่ะ วันนี้นำเสนอเมนูขนมหวานนะคะ พุดดิ้งคาราเมลนิ่มๆเด้งๆค่ะ ทำง่ายๆนะคะ วัตถุดิบไม่เยอะนะคะ เหมาะกับคนที่ไม่เชี่ยวชาญด้านขนมแบบเราเลยนะคะ น่าทานไหมคะ เนื้อเนียนเด้งค่ะ หวานพอดีนะคะ เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะทำคาราเมลก่อนนะคะ อันนี้ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ใช้น้ำตาลทรายประมาณ เจ็ด ช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำสะอาดประมาณ สอง ช้อนโต๊ะค่ะ ตั้งไฟอ่อนนะคะ ไม่ต้องคนนะคะ ใช้วิธีร่อนน้ำตาลกับน้ำนะคะ น้ำตาลก็จะเริ่มงวดแล้วก็น้ำเดือดไปเรื่อยๆนะคะ สีก็จะเริ่มเข้มขึ้น เติมน้ำร้อนลงไปนะคะ นิดนึงนะคะ แล้วก็ร่อนน้ำในหม้อนิดนึง อันนี้เป็นวัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้นะคะ มีนมจืดนะคะ แป้งอเนกประสงค์ น้ำตาล แล้วก็ไข่ไก่นะคะ แล้วก็เตรียมถ้วยสำหรับนึ่งนะคะ วันนี้เราจะทำคาราเมลแบบนึ่งค่ะอันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะเอาคาราเมลที่เราทำไว้นะคะ มารองที่ก้นถ้วยแบบนี้นะคะ ตรงก้นถ้วยก็ทาเนยหรือว่าน้ำมันพืชก่อนนะคะนำนมจืดนะคะ มาผสมกับน้ำตาลทรายค่ะ ละลายน้ำตาลทรายนะคะ กับนมจืด แล้วก็นำขึ้นตั้งไฟค่ะ ตั้งพออุ่นๆนะคะ ไม่ต้องให้เดือดนะ จากนั้นนะคะ เราก็นำไข่ไก่นะคะ ทั้งหมดสามฟองของเรานะคะตีไข่ไก่ให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่แป้งอเนกประสงค์ลงไปนะคะ ค่อยๆทยอยใส่นะคะ แป้งจะได้ไม่เป็นก้อน อันนี้ทำแบบมือสมัครเล่นเลยนะคะ ไม่ใช่มืออาชีพนะ ทำกินง่ายๆค่ะ สูตรอาจจะไม่เป๊ะนะคะ เนื้ออาจจะไม่เนียนสวย หรือว่าขั้นตอนอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออาจจะไม่ ไม่ได้เป็นมืออาชีพนะคะ วัตถุดิบของทำเท่าที่มีในครัวนะคะ สูตรง่ายๆสำหรับคุณแม่บ้านนะคะ นี้ตีแป้งให้เข้ากับไข่นะคะ จากนั้นนะคะก็นำนมที่เราอุ่นไว้กับน้ำตาลนะคะ นมกับน้ำตาลที่เราอุ่นไว้ ค่อยๆเทลงไปค่ะ ในแป้งในไข่ของเรานะคะ แล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะ สูตรนี้ไม่เน้นฟูนะคะ เนื้อเขาจะเนียนๆแน่นๆเด้งๆค่ะ แล้วก็นำมากรองเอาฟองอากาศออกนะคะ แล้วก็กรองเอาตะกอนพวกเศษแป้งออกไปด้วย จากนั้นเราก็จะนำเนื้อแป้งนะคะ ที่เราทำไว้นะคะ มาเทใส่ถ้วยค่ะ เตรียมจะนำไปนึ่งนะคะ ทำได้สามถ้วยนะคะ สูตรนี้จะทำได้สามถ้วยค่ะ อันนี้ตั้ง รังถึงไว้รอแล้วนะคะ เอาขึ้นนึ่งเลยค่ะ น้ำค่อนข้างร้อนนะคะ เราก็โชว์ความเก่งนะคะ แล้วก็ร้อนไปหนึ่งที <laughs> ปิดฝาค่ะ นึ่งไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ความไม่มืออาชีพของเรามาดูค่ะ อานุภาพ <laughs> อานุภาพพุดดิ้งเหมือนไข่ตุ๋นค่ะ <laughs> ส่งพลังไข่ตุ๋นออกมาค่ะ ไข่ตุ๋นหวาน <laughs> เอานะคะ ยังไงก็คือพุดดิ้งแล้วกันเนาะ พุดดิ้งคาราเมล มีความคาราเมลน้ำตาลไหม้นิดนึงตรงก้นถ้วยนะคะ ใช้ไม้จิ้ม ไม้จิ้มฟันแซะนิดนึงค่ะ มาลุ้นไปด้วยกันนะคะ <laughs> คนทำนี่ลุ้นสุดเลย กลัวจะเละนะคะ เพราะว่าทำขนมหวานทีไรเละทุกทีนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ไม่น่าแตกนะคะ หน้าตาพอไปวัดไปวาได้นะคะ มีความคาราเมลนิดๆอยู่ตรงก้นถ้วยนะคะ ถ้าชอบให้สีเข้มกว่านี้ก็ทำคาราเมลให้เข้มกว่านี้นะคะ กวนน้ำตาลให้ให้ไหม้กว่านี้อีกนิดนึง แต่เราว่าอันนี้พอดีค่ะ ไม่ขมนะคะ เด็กๆจะชอบนะคะ หน้าตาพอได้อยู่นะคะ นี่ ความคาราเมลก็จะไม่ไม่ไม่หนืดเท่าไหร่นะคะ คาราเมลใสๆ คาราเมลบ้านๆ มาดูเนื้อข้างในกันค่ะ เนื้อเนียนนะคะ ไม่มีฟองอากาศเลยนะคะ คืออันนี้บ้านเราชอบแบบนี้นะคะ ชอบเนียนๆแบบนี้นะคะ ได้อยู่นะคะ อันนี้หวานน้อยนะคะ สูตรหวานน้อย ลองทำกันดูนะคะ เมนูง่ายๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ